พูดจริงๆแล้วก็คือภาษาบาลีนะเพราะว่าเราสืบทอด อายุพระพุทธศาสนาด้วยภาษาบาลี ภาษาบาลีก็จะเป็น เป็นภาษาที่ที่กำกับ ไม่ให้คำสอน มันเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ที่ผิดที่เพี้ยน จากคำสอนพระพุทธเจ้าดังนั้น อาตมาเห็นโยมมาเรียนเยอะนี่ก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ดีใจนะว่าเป็น ความเจริญของศาสนาของเราปี แรกๆเนี่ยเปิดก็โยมก็เยอะแบบนี้แหละนะแต่ว่า เยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่ายุคหลังๆก็น่าจะมี แต่ละวัดท่านก็เปิดเปิดบริการ นักเรียนภาษาบาลีเนาะ อาตมาก็มีประสบการณ์นะโยมนะมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังไปเรียนที่ประเทศอินเดีย นะประเทศอินเดียนี้เขา โดยมากเขาก็เป็น เป็นฮินดูเนาะเป็นศาสนาฮินดูฮินดูเนี่ย สืบทอดมาจากศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์ภาษาที่ ที่ใช้ก็คือภาษาสันสกฤต นะเขาก็ใช้วิธีเรียนแบบนี้แหละโยมสนับสนุน เรียนเป็นจริงเป็นจัง ถ้าบอกว่า จะถามว่า เขารู้จักภาษาบาลีไหม บางคนเขาก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ก็มีสอนเฉพาะ ในมหาวิทยาลัย ภาษาบาลีนี้เป็นภาษา เขาเรียกว่าภาษาปรากฤตภาษาปรากฤตก็คือภาษาชาวบ้านนั่นแหละ เดิมทีมันก็ไม่มี หลักไวยากรณ์ เราก็ไปอาศัย ภาษาเดิมๆมาแหละเนี่ยเขาอาศัยแบบนี้แหละโยมเขาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ประเทศอินเดียนี้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีพระเจ้ามากที่สุดนะ พระเจ้า เยอะแยะมากมายทั่วไปตามถนนหนทางโดยเฉพาะ พระเจ้าที่มีเขาก็คือวัวนะโยม เดินเต็มถนน เนี่ย ก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ การเรียนภาษาบาลีเนี่ยถ้าจะ บอกว่าในโลกนี้เนี่ย ประเทศไหนที่นิยมคือคือมีความเจริญคงจะบอกว่าเป็นประเทศไทยเนี่ยแหละโยมนะ มีการเรียนเป็นจริงเป็นจัง มากที่สุด ในในบรรดาประเทศที่เรียนภาษาบาลีเนี่ย อาตมาไป เรียนภาษาสันสกฤตเนาะ ก็โดนครูนี่แซวบ่อยแหละในห้องเพราะว่าอายุมากกว่าเขา <laughs> บางคนก็บอกว่าโอ้คุณเนี่ย อายุมากกว่าพ่อผมอีกว่างั้นเพราะว่าโดยมากคนอินเดียก็เรียนแต่เล็กๆอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เราก็ไปก็อายุมากแล้ว ครูก็แซวเนี่ยคุณนี่เป็นซีเนียร์ในห้องเลยนะว่าอย่างนั้น อายุมากกว่า แต่ก็อยู่ ไปแรกๆเนี่ย มันมืดมิดเลยนะโยมนะ มืดมิดหมายถึงว่ายังไง หมายถึงว่าไปเรียนแล้วไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่ใช่ภาษาไทย เขาสอนเป็นภาษาฮินดี สอนเป็นภาษาฮินดีแต่ว่าที่อยู่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามีความหวัง ความหวังอะไรความหวังเพราะว่าสักวันเราต้องรู้ วันนี้เราไม่รู้ วันต่อไปเราต้องรู้ คิดแบบนี้ทุกวัน เราก็ สามารถเรียนมาจนจบ สอบจบแล้วแหละโยม เนี่ยก็อาศัยแบบนี้แหละก็อยากจะแนะนำว่า เวลาที่โยมเรียนไม่เข้าใจให้ใช้แบบนี้ ให้ใช้วิธีแบบวันนี้ไม่รู้ วันต่อไปเราต้องรู้เราต้อง อยู่ ด้วยความหวัง ไม่งั้นเราก็ไม่มีกำลังใจ นะเป็นอย่างนั้น มีครูคนหนึ่งตอนไปใหม่ๆนี่ก็ถามว่า คุณ จะเขียนข้อสอบเป็นภาษาอะไร เวลาเขียนข้อสอบ นะเพราะว่า เขาไม่ใช่ภาษาไทยเขาใช้ภาษา อังกฤษภาษาฮินดี อาตมาก็เลยบอกว่าจะเขียนเป็นภาษาบาลี เขียนข้อสอบภาษาบาลีนี่นะเออภาษาฮินดีขอไป แล้วครูก็ถามว่าทำไมล่ะ เราก็เราเลยบอกว่าภาษาฮินดีนี้มันมีโครงสร้างเหมือนภาษาบาลี นะทุกวันนี้ก็ยัง มีโครงสร้างภาษาบาลีเลยนะโยมนะ โครงสร้างเหมือนกันเลยเดินโครงสร้างเหมือนกันเพียงแต่ว่า เขาอาจจะเปลี่ยนวิธีการนิดหน่อย แค่นั้นเองก็เลยบอกครูว่าอย่างนั้นจะเขียนเป็นภาษาฮินดี เหตุผลก็คือว่าภาษาฮินดีโครงสร้างเหมือนภาษาบาลี นะบอกเขาอย่างนั้นทุกวันนี้ก็สอบจบแล้วแหละ นะ นักเรียนบาลีเนี่ยนะตาม ประสบการณ์ที่ที่สอนมาเนาะ ตั้งแต่หลายปีแล้วเปิดปีแรก พระเดชพระคุณท่านก็โยนให้เลยพอเปิดปุ๊บท่านก็บอกอาจารย์ประดิษฐ์รับผิดชอบ อาตมาก็รับผิดชอบตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทุกวันนี้นักเรียนบาลีศึกษาทุก บางคนก็สอบมศเก้าก็มี นะมันจะมีอยู่สองสองอย่างนะโยมนะ คือหนึ่งถ้าโยมต้องการเรียนเร็ว ต้องการเรียนเร็วต้องท่องจำ แต่ว่าก็ยังว่าแหละเนาะ ด้วยความที่เหมือนกับอาตมานี่แหละอายุมาก เวลาไปเรียน ต้องใช้ความจำท่องจำถ้าท่องจำเนี่ยจะไปเร็วนะโยมนะ บางคนก็บอกว่า ไม่อยากจะท่องจำอยากจะเรียนเข้าใจ อยากเรียนเข้าใจ แต่ว่าเข้าใจแล้วมันลืมนะส่วนใหญ่ก็จะเห็น คือเรียนภาษาเนี่ยโดยเฉพาะภาษาบาลีเรานี่แหละ มันต้องเข้าใจซะก่อน เข้าใจซะก่อนเออก็ออไปต้องท่องจำซะก่อนมันถึงจะเข้าใจ เนี่ยพวกนี้จะไปคืออยากจะไปเร็วต้องท่องจำมาต้องท่องจำ ถ้าไม่ท่องจำล่ะเป็นไง เราก็ต้องเรียนซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกครับเพื่ออะไรเพื่อให้จำนั่นแหละการที่เรามาเรียนซ้ำๆๆเพื่อให้จำเพราะฉะนั้น ถ้าโยมอยากจะ เรียนเข้าใจ ไปไวคือจำนะการท่องจำดีนะโยมนะ ดีอะไร มันทำให้เราไม่ฟุ้งซ่าน บางทีเราถ้าไม่ การที่เราไปท่องจำจดจ่ออยู่ในหนังสือนี่ มันจะตัดความฟุ้งซ่านของเราออก นะบางคนถ้าเราไม่มีอะไรจดจ่อมันคิดไปเรื่อยนะ เป็นปกติจิตใจของเรามันจะคิดฟุ้งไปเรื่อยแหละดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะฉะนั้นการท่องจำนี่เป็นการฝึกสมาธิอีกแบบหนึ่ง เป็นการฝึกฝนเราอีกแบบหนึ่ง เนี่ย ต้องต้องเล่าประสบการณ์อาตมานี่แหละเวลาไปเรียนไป เรียนเรียนไม่เข้าใจทุกวันนี้ไม่เข้าใจนะไปฟังบรรยายเนี่ย สองปี ไม่เข้าใจทำไง ก็ท่องจำไปเขียนท่องสโลก สันสกฤตเขาเรียกว่าสโลก คำว่าสโลกนี่มาจากคำว่าโสกะนะ โสกะ โสกะกลายเป็นสโลกเพราะว่ามันเป็นเราเรียกว่าสโลกก็คือคาถา มันเกิดเกิดจากความ กรุณาเมตตาของพวกนักกวีอะ นักกวีพอแต่งเป็นคาถาปุ๊บเขาก็เลยเรียก ตัวนั้นว่าสโลกภาษาบาลีเราเรียกว่าคาถา นั่นแหละต้องท่องจำเอา มันก็จะ ทำให้เราได้ฝึกจิตของเราด้วย เนี่ยสำคัญนะโยมนะการท่องจำไม่ธรรมดานะ ได้ฝึกจิตของเราไม่ให้ฟุ้งซ่านให้มีสมาธิ จิตใจของเราก็จะได้มีพลัง เนี่ยก็ขอแนะนำแบบนี้แหละ ถ้าเราไม่ท่องจำ คือ บางทีเราก็บอกว่าเราอายุมากเนาะอาตมาก็อายุมากนะเวลาไปเรียนอายุมันเกินจำแล้ว แต่ว่าก็ต้องสู้ต้องอดทน มันก็จำนะย้ำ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  นั่นแหละแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรา ต้องคิด ให้เป็น คิดว่าสิ่งไหนที่มันยากๆเนี่ยมันเป็นการฝึกเรา สิ่งไหนที่มันยากๆอาตมาทำประจำแหละเดินไปเรียนหนังสือไปอะไรยากๆอยู่กับชุมชน ฮินดู เราก็คิดว่าเราเป็นการฝึกฝน พัฒนาตนเอง เนี่ยเพราะฉะนั้น ทำจิตใจของเราให้เป็น คือคิดเป็นถ้าคิดเป็นคิดบวกมันก็จะ ไปในทิศทางที่ดี นะก็ ก็ขอฝากไว้นะว่า ถ้าอยากเรียนเร็วก็จำ การจำก็ต้องคิดให้เป็นว่ามันมีประโยชน์มันมีคุณค่าในการฝึก นะในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอ ให้นักเรียนทุกคนทุกท่านเนาะ จง เรียนอย่างมีความสุข นะทำอย่างไรให้มีความสุข นั่นแหละเป็น จุดประสงค์ของการศึกษา แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราปรารถนา ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ